อยุธยาเลยนะ อยุธยา ผู้บริหารพูดชื่อยังผิดเลย อยุธยาซิตี้พาร์ค
พี่พาร์ค ขอให้คุณน้ำหวานมีความสุขมากครับ
นี่ดูไม่เหมือนผู้บริหารโลตัสหรอกเหมือนผู้บริหารซาฟารีมากกว่าเลย
เฮ้ยแล้วเพื่อน
เฮ้ยไปนานแล้วเนี่ยรถมาเร็ว
อ้าว
เร็ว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 คัน
ดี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 
ไป
นู้นคันนู้น
ขึ้นรถไปดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไม
แม่งใสมาไว้เมื่อกี้เนี่ยใครเข็นไปไหนซะแล้ว
แล้วมันไปไหนแล้วเรา
หมดเหลืออีกคันหนึ่ง
ไปเอาคันใหม่มาเลยกูบอกแล้วให้เฝ้าไว้
ไปเร็ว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  เร็ว
ฮอนด้าอิงคันนี้ฮอนด้าอิง
อิงอะไรวะ
อิงกับต้นมะขามไว้
คนละอย่างกัน เออดีดีดี
เออ
ไม่ต้องลงเดี๋ยวรถมึงหายอีก
เออ
ขึ้นไป กูขึ้นเลยนะ
เร็วเร็วเร็วดิเออ
ขึ้นเลยเพื่อน
ขึ้นแล้ว
เออ
เฮ้ย
อืม
เถิบไปหน่อยกูจะตกแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวไปที่ เดี๋ยวไปหน่อย
อีกนิดนึง
เดี๋ยวไปหน่อย
กูจะตกแล้วเร็วเร็ว
เฮ้ย
นิดนึง
เร็ว
ระวังลิงมึงด้วย ไอ้เหี้ย กัดเรื่อยเลยไงเนี่ย มึงหาอะไรมัดปากลิงด้วยแม่งแลบลิ้น
ไอ้ห่าแล้วกูแปลกเนาะลิ้นมันชอบแข็งด้วยลิงกูอะ
เออถึงว่าตอนเลี้ยงโอ้
เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเร็วเร็ว เร็วค้าง
ใจเย็นนะ
มึงเถอะไปหน่อยดิ
ทำไมแล้วมึงก็เหยียบไปหน่อยเพื่อนจะตก
กูติดแฮนด์แล้วเนี่ย
มึงก็คลายออกหน่อยติโกนเพื่อน
อะไร
มึงบอกลิงมึงคายก่อนเถอะ
ติด
เลี้ยงแล้วสนข้างหลังไม่ต้องเลี้ยงนะลิงมึง
เออทีหลังเก็บไว้บ้านแล้ว
เออ
ไปเร็วเร็วดิ
ไอ้คอด
อะไรอีกเนี่ย
ไอ้ควย
เออ
มึงเรียกตัวเองเหรอ
ไอ้ เรียกไอ้ควย
จับลิงมึงออกไป
ไม่ใช่ลิงนี่กูเอง เดี๋ยวมึงล่วงรถ
แล้วมันเคี้ยวเปล่า
ไม่ได้เกี่ยว เดี๋ยวมึงล่วงรถ
เอาออกไป
ทำไมเล่า
ไปเดี๋ยวรถสตาร์ทไม่ติด
ทำไมตามไม่ติดน่ะ
มันจับหัวเทียนอยู่
เฮ้ย ดีดีดี
โอ๊ย
อืมไปไม่ได้แล้วมึง
ทำไม
น้ำมันเครื่องทะลุแล้วเนี่ย
พังซะมั้งเนี่ยเอาดีๆ
มันเติมมาในในปริมาณไม่พอดี
โอ้
เร็ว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 รีบตาม ไปข้างหน้านี่
เลี้ยวซ้าย ซ้าย
มึงพูดดังๆดิ
ไม่
เลี้ยวขวา ขวา หลบกิ่งไผ่
เกือบหัวแตก
เฮ้ยกิ่งกิ่งสโหน
โอ๊ย คอหัก
กิ่งอำเภอ
เก่งอำเภอหลบหาพ่อมึงเหรอ
ไปเร็วเร็วเร็ว
แล้วขึ้นสะพาน
ไป ดีดีเดี๋ยวล้ม
เฮ้ยมันตึงไป ลงสะพาน อย่าปวดหัว โอ้โหตีนสะพานมีหลุมด้วย
ระวังล้มประคองรถดี แป๊บนึงแป๊บนึง มึงขับไปเลยขับไปเลย
เฮ้ย แว่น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  แม่งกูขับอยู่มึงหยิบแว่นได้ไงวะ เฮ้ย
ไป
โอ้โหเลี้ยวซ้าย
ไปดิไปดิเร็ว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 
โอ้โหทางลูกลังว่ะทาง
ไประวัง ไปเร็ว
เออ โอ้ ทางลูกลัง
ไปเร็ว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 
ลูกระนาดเจอลูกระนาด
น้ำค้าง
โอ้ย
ไปเร็วเร็วน้ำค้าง
โอ้ ยโอ้ย
แหวน
ทางลูกลัง
พอแล้ว มันหยุดนานแล้ว มันเบรกนานแล้วเนี่ย
โอ้โห ให้สายแน่นเพลิน
ไอ้
มานี่ดิ
โอ้ย
อะไร
ขวยก็ดึงออกเด้ เอาออก
นี่ แอบกินคนเดียวไม่แบ่งคนอื่นเลยนะ
ไอ้ควยไอ้ควยที่มึงดึงทำไมใช่กางเกง
อะไรอ่ะ
ควยอ่ะ
เออ
เฮ้ย
ไปดึงขอบหนังยางทำไม
ไปนั่งหน้าบ้างเดี๋ยว
ไม่เอา
เหม็นท่อไอเสียหาอะไรปิดไว้
อย่าทำงี้ลิงกูไม่ชอบ
ไปเร็วเร็วต่อ
เฮ้ยแต่ว่าอีช้างมันไปไกลแล้ววะ
เอาไงอ่ะ
เราต้องวนกลับไปดักหน้ามันหน่อยนะ
มึงจะวนกลับไปทำไมวะ
อ้าวไปหาทางลูกลัง
ไม่ เอาดิว
เอาค่ะ
เอาไปก็ไปสิคะ
ไปหาทางลูกหลังนะคะ
เออไปด้วยกันค่ะ คุณ หายนี่รถหรือแมวเนี่ย
เร็ว
ทางลูกหลัง เออ กูว่าที่เราทำอยู่แบบเนี้ย
ทำไม
มันจังไรนะ
ๆอะไรมันอะไร
ก็นึกถึงภาพความเป็นจริงลองขี่รถเร็วเจอทางลูกหลังมันก็ต้องสะเทือนไง
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เราต้อง
อะไร
ข้างหน้าเดี๋ยวมีลูกลังอีกเราไม่ต้องไปขับแรงแล้ว
มี มึงจะเอายังไง
ค่อยๆหยอด
เออ
อ่ะค่อยๆหยอด
เออเออก็ดี
มาใกล้ๆสิ
ทางลูกลังค่อยๆหยอด
อืม
เฮ้ย เออ
โอ้โห เป็นลิงมึงดื้อมากเลยนะ ซนอ่ะ
มันชอบโลดโผน
ไม่ไหวแล้ว มึงขับไป
อะไรของมึงแม่งงไอ้ไอ้คุณจับแฮนด์ดิ
ฮะ
จับไว้ก่อนเดี๋ยวรถล้ม มึงมันงองแง ขับได้เปล่า
ขับไม่ได้
ไอ้ขุนขับไปเดี๋ยวกูซ้อนไป
มึงมาขับเลย
กูเอง มึงไม่งงแงเว้ย
เออเออเออจับไว้มานี่ขึ้นนี่
นี่รถธรรมดาไม่ใช่ chopper
อะไรวะ
แม่งโหนเป็นลิงเลย
กูชอบเสือหมอบเดี๋ยวกูปัดเพลงก่อน
เออกระโดดไปกัน
จะเกาะให้แน่น
เออเออดีดี
มึงขับแรงได้เต็มที่กูไม่หลุดแน่นอน
เออ โหยกล้อ
นี่ อย่ายกหน้าเดี๋ยวตำรวจจับ
ไปเร็วเดี๋ยวไม่ทันน้ำค้าง
กอดเอวดีกว่ามั้ง มึงล็อกกูขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวไปอุดจมูกลิง
กูไปแล้วนะเพื่อน ว้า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  ว้า ว้าโอ้โหลูกระนาด
เฮ้ย
ไม่ไหว ไม่ไหว
เฮ้ย
มันเจ็บ
มาดิ
มันเจ็บ
เจแป๊บเดียวเดี๋ยวที่เหลือก็ส บายตัว
ไม่เอาไม่ข่าวแล้ว
งั้นงั้นงั้น
แป๊บนึงพี่จับมอไซค์อยู่แป๊บนึง
ไม่เอากูสอนมัน
เออ
กูสอนมันเอ๊ะ เอามึงก็ขับเป็นไรไปไป
เร็ว
โอ้ย โอ้ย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 
มึงขับเลย
อุ้ย รับผิดชอบกูด้วย เดี๋ยวก่อน ลูกเจ้าภาพเหรอ
ไม่ใช่
กูเห็นมันยืนกินรอบงานเลย
ไปเลย
ไปไม่ได้แล้วว่ะ
นะ ทำไมวะ
ขาขาหัก
เฮ้ย
เอา
ไม่มึงไม่เป็นไรซื้อใหม่
เอา
ไอ้
ได้
ไปเพื่อน
อะ
และแล้วเจ้าขุนก็